สวัสดีจ้าร้านแทรกเตอร์นัดสาขาสมเด็จมื้อนี้กะสิมาอัปเดตหน้าร้านให้ลูกค้าเบิ่งนะคะอัปเดตสินค้านะคะ มื้อนี้สิมาอัปเดตเป็น พวกอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ต่อพ่วงอุปกรณ์ที่การเกษตรเนาะค่ะอุปกรณ์ทำไร่ต่างๆเนาะค่ะ ว่า สิมีอุปกรณ์ตัวใดแน่ราคาเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเป็น อุปกรณ์นะคะ มากันที่ตัวแรกเลย ผานขุดมัน ผานขุดมันนี่เป็นของค่ายหน้าซาเนาะค่ะเนาะผานขุดมันของค่ายหน้าซาราคาสิอยู่14,000 บาทเนาะค่ะ14,000 บาท ถ้าลูกค้ารับกลับเองมีส่วนลดให้500 บาทนะคะ แล้วก็ต่อมาแล้วค่ะ เป็นผานยกล่อง นาซาค่ะใบ 22 ราคาสิอยู่18,500 บาทค่ะ18,500 บาทค่ะลูกค้ารับกลับเองค่ะมีส่วนลดคือกันค่ะ500 บาทค่ะ แล้วก็ใบ 23ขออภัยค่ะแล้วก็ใบ 24 นะคะ ใบ 24 ของนาซา จะอยู่ที่ 19,500 บาทค่ะ19,500 บาท แล้วก็โตต่อมาเลยเนาะค่ะเนาะขายต่อมาคือของปอเสรีโชคชัยปอเสรีนะคะ เป็นของปอเสรี ปอเสรีนี่สีอยู่ มีใบ 22 ใบ 24 ใบ 22 นี่สีอยู่ราคา ใบ 22 17,500 บาทเนาะค่ะใบ 22 ของปอเสรีเนาะค่ะใบ 24 จะอยู่ 18,000 เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาค่ายต่อมาเลยค่ะ SPK ของ SPK ตัวนี้สีอยู่ราคา 18,500 เหมือนกันค่ะใบ 22 นะคะใบ 22 ใบ 24 จะอยู่ 19,500 บาทเหมือนกันค่ะตัวนี้ของค่าย SPK เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ลูกค้าสิมัก รุ่นใดยี่ห้อใดเนาะค่ะเนาะ กะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ แล้วก็ต่อมาค่ะ ขายต่อมาเป็นผานขุดมันตาเพชรเนาะค่ะเนาะ ผานขุดมันตาเพชรก็สิอยู่ราคา 14,000 บาทนะคะ 14,000 บาทก็สิมีหนวดกุ้งหนวดหยังให้นำเนาะค่ะ บาดนี้เฮาก็สิไปเบิ่งสินค้าในฝั่งพู้นเลยเนาะ มาต่อกันเลยจ้ะ ตัวนี้จะเป็นโรตารี่ของโชคชัยจ้ะ โชคชัย ถ้าเมตร 60 นี่สิอยู่ 47,500 บาทเนาะค่ะ 47,500 บาท ของโชคชัยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เมตร 8 นี่สิอยู่ 53,500 บาทเนาะค่ะเนาะ ไอ้นี่ ถ้าเมตร 8 เนาะค่ะเนาะ ของโชคชัยค่ะ ตัวต่อมาเลยค่ะ ของสยามสโตล่า สยามสโตล่า ตัวนี้เลยค่ะ สยามสโตล่า ของสยามนี่สิอยู่เมตร 6 นี่สิอยู่ 46,000 เนาะค่ะ ลูกค้าเนาะ เมตร 8 สิอยู่ 55,000 เนาะค่ะ ต่อมาของรุ่นต่อมาเลยเนาะค่ะเนาะ ลูกค้า นาซาค่ะ นาซา เป็นโรตารี่ของนาซา นาซานี่เมตร 6 สิอยู่ 48,000 เนาะค่ะ เมตร 8 นี่สิอยู่ 56,000 2 เมตร 7 นี่สิอยู่ 72,500 เนาะค่ะเนาะ ตัวต่อมาเลยค่ะ เป็นผานพรวน ผานพรวน SPK ค่ะ ผานพรวน SPK นี่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ค่ะ ผานพรวน SPK ตัวนี้สิมี ผานพรวน SPK ใบ 24 SPK ใบ 24 สิอยู่ 38,000 เนาะค่ะ แต่ว่าใบ 22 สิอยู่ 30,000 ค่ะ แล้วก็มาที่ริปเปอร์เลยค่ะ ริปเปอร์หกขา เฮ็ดไว้สำหรับเฮ็ดไร่อ้อยเนาะค่ะ สิอยู่ 19,500 บาท นี่ค่ะ เฮ็ดไร่อ้อยเนาะค่ะ แล้วก็มาที่ผานยกร่องคู่เนาะค่ะ ของ NSP ของ NSP ตัวนี้ก็สิอยู่ราคา 30,000 เนาะค่ะ ใบ 24 สิอยู่ 30,000 ต่อมาเลยค่ะ ต่อมาใบ 22 ใบ 22 นี่สิอยู่ 28,000 เนาะค่ะ ลูกค้า 28,000 บาท ต่อมาเนาะค่ะ สิเป็นของโรตารี่ของ JCT เนาะค่ะ เมตร 20 นี่ สีเขียวๆ นี่ค่ะ สีเขียวๆ นี่ อันนี้สิอยู่ราคา 70,000 เนาะค่ะ 70,000 ตัวนี้ค่ะ สิอยู่ราคา 70,000 บาท แล้วก็เฮาก็สิไปสินค้าตัวต่อไปเลยเนาะค่ะ มาสินค้าชิ้นต่อมาเลยนะคะนี่สิเป็นล้อกันจม ถ้าลูกค้าอยากได้ล้อกันจมรุ่นใด ใส่รถรุ่นใดแบบใดเนาะค่ะทางร้านเฮากะมีให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบเนาะค่ะเนาะ หลากหลายขนาด ตัวนี้ตั้งแต่ L34 ฮอด L40 เนาะค่ะตัวนี้สิอยู่ราคาอยู่ 9,500 เนาะค่ะ ตัวนั้น L45 ฮอด L50 เนาะค่ะ ตัวนั้นสิอยู่ราคา 10,000 บาทเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดอยากได้ เป็นเครื่องพ่นยาเนาะค่ะ เอ้ยเครื่องพ่นยา เครื่องพ่นยา เอาไปพ่นยาไอ ซุ่มอ้อยมัน พ่นยาอิหยังกะได้หลายอย่างหรอค่ะอยู่ประมาณราคาอยู่ 35,000 เนาะค่ะอยู่ราคา 35,000 สินค้าตัวต่อมาเลยเนาะค่ะเป็นโรตารี่ของฟาร์มาเทคค่ะลูกค้า โรตารี่ของฟาร์มาเทค โรตารี่ของฟาร์มาเทคเนาะค่ะเนาะ ฟาร์มาเทคนี่สิมี หลายราคาเนาะค่ะเนาะ เมตร 3เมตร 3นี่สิอยู่ 45,000 เนาะค่ะเนาะเมตร 6นี่สิอยู่ 49,000แล้วก็เมตร 8สิอยู่ 57,000 2 เมตร 2 เมตร 20สิอยู่ 77,000เนาะค่ะ แล้วก็สิมีราคาอันจิ๋วๆ80 เซนเนาะค่ะ80 เซนสิอยู่ 32,500เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีกระบะปลูกมันค่ะกระบะปลูกมันนี่ค่ะ กระบะปลูกมัน กระบะปลูกมันตัวนี้สิอยู่ราคา 13,000 บาทค่ะเปิดค้างได้ ตัวนี้สิเปิดค้างได้ มาสินค้าตัวต่อมาเลยค่ะลูกค้า สินค้าตัวต่อมาตัวนี้จะเป็นผานทำรุ่นของนาซามือหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็นผานเฮ็ดรุ่นของนาซามือหนึ่งเนาะค่ะอยู่ 35,000 เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เป็นตัวตัดหญ้าของ KPD เนาะค่ะตัวตัดหญ้าของ KPD KPD นี่เมตรหนึ่งสิอยู่ 23,500 บาทเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เมตร 20เมตร 20นี่สิอยู่ 25,500 บาทค่ะ แล้วก็เมตร 40นี่ เมตร 40นี่สิอยู่ 26,500 บาทอันนี้เป็นตัวตัดหญ้าของนาซาเนาะค่ะเนาะเมตร 20นี่ของนาซานี่ สิอยู่ 28,500 บาทเนาะค่ะเนาะกะ ของนาซานี่สิเปิดไอ้นี้ได้เนาะค่ะเปิด ท้ายเปิดอีหยังได้เนาะค่ะ ของนาซา ตัวต่อมาเลยค่ะตัวต่อมานี่สิเป็น ตัวปลูกอ้อยค่ะ เครื่องปลูกอ้อย เครื่องปลูกอ้อยของนาซาค่ะ เครื่องปลูกอ้อยของนาซาอยู่ 72,000 บาทเนาะค่ะเนาะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวต่อมานี่สิเป็น ตัวโรยขี้ไก่ค่ะ ตัวโรยขี้ไก่นี่สิอยู่ 33,000 เนาะค่ะ ของมือสองนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านแทรกเตอร์นัดสาขาสมเด็จเนาะค่ะเนาะ เบอร์ติดต่อกะมีเบอร์ 0918611191 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0633130447 นะคะ ร้านแทรกเตอร์นัดสาขาสมเด็จนะคะ ร้านของเฮาตั้งอยู่อำเภอสมเด็จเนาะค่ะ ทางเส้นทางออกไปกุฉินารายณ์เนาะค่ะเนาะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถาม หรืออยากมาเบิ่งหน้าร้านก็เข้ามาเบิ่งได้ตลอดเวลา พร้อมให้บริการเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ